ไม่ได้ ของผู้ใหญ่ ใจปะ เนี่ย มันอร่อยนะเนี่ย อร่อยนะ ไม่กินนมไม่อิ่มเหรอ
อิ่มกินนมแล้วกินข้าวแล้ว
อืม
กินน้ำลาย
เอามือออกไม่ได้ไม่ได้
ขอเม็ดนึงก็ยังดี
มันหล่นแล้วกินไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้เจ้าเจ้า
เฮ้ยหล่น อยู่ไหนแล้วอะ เม็ดเมื่อกี้หล่นไปไหนละไอ้อย่าทิ้งมาดิ มาทิ้งไว้ตรงนี้ กินละ
ทำไงก่อนทำไงก่อน
อืมอร่อย
ทำไงก่อน
ครับผมก่อนเร็วครับผมก่อนครับผมก่อน ครับผม ครับผมยัง
โหน่าสงสาร
ครับผมยัง
ผอมแห้งแรงน้อย
ครับผม
ไม่มีข้าวกินงี้
ครับผมเร็ว
อืม
น้องวินครับผม
นะเอาขยะมาทิ้งใส่จานอย่างเงี้ย มันจะกินได้ไงอ่ะ อืมถ้าเอาขยะอย่ามาทิ้งใส่จานเดี๋ยวไม่ทิ้งถังขยะ เฮ้ยอร่อย ให้ดมทีหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
อืม อืม มันอร่อยจริงๆเลย อืม มันเป็นไง อืม มันเป็นไง มันเป็นยังไงโกรธเหรอ นี่คือลูกขมวดเหรอ หรืออะไร
ปากน้ำลายจะหล่นออกมาเลย
หืม มันอร่อยนะ หืม เขียนน้ำลายไหมเขียนน้ำลายไหมอืม หมดความอดทนละ
เอาไงอะลูกเอาไง ไม่เอาแล้วเหรอหอมก่อนหอมก่อนอะ
หอมแก้มทีหนึ่ง
อ่ะหอมแก้มก็ได้หอมโกบีแล้วหอมแก้มก่อนไม่เอาละ
ให้กิน
ไม่เอาละโอ้
ดีมาก
ฮัลโหลฮัลโหล
ของป๋า
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
อยากคว้า